อุ้ยได้อย่างเนี้ยเฮ้ยไปยุ่งเฮียงไหลไปไปไปเอาเข้าเข้าอยู่ใส่ อันดีดีจับ
พิซซ่านะนี่นี่ไปฮอดพุทธลูกเดียวดอก
อยู่ใส่เข้า
โอ้เอา
อุ้ยโอ้คักเว้ย เห็นปะ
เออ
พาแม่บ้าน มาเลาะซื้ออาหารพี่น้อง นี่ซื้ออาหารลูกเด้ซีสติ๊กนะ
เดี๋ยวนี้เดดี้สติ๊กนะลูก
เฮ้
Mozzarella stick.
ว่าวะ
Oh, that's mozzarella.
เอาบ่อยากก็เอา
คันคันบ่อยากแล้วก็บ่เอาโอเค
It's mozzarella sticks, okay?
อยู่อันนี้
See, you eat it or not? Not eat? Are you? ไล่อยู่ข้างใดวะเนี่ย
มีเงินหลายอยู่บ่
ไปไล่อยู่ใส่
มีเงินหลายอยู่บ่
ไปไปเอา มากับลูกเขยทุกห่วงสักอย่าง ต้องห่วงดอก
ไปไปโก้ไปทางนั้นมันเบิดละ เบิดแล้วเอาดีเบิดแล้วทางนั้น
วันนี้บ่บ่เอาบ่นี่ ฮะ คอนเทนเนอร์นี่บ่เอาวะ
ฮะ
สิบเก้าดอล
เออสิบเก้าดอลได้บักหลายอันเลย
สิบเก้าดอล สิบเก้าดอลในโฮติ้งนี่วะ
ย่า
Where's the rice?
ได้เบิดเลยนี่ได้กลับอันนี้พร้อมนี่ได้กลับอันนี้พร้อมนี่
เอาวะ
เออกระคักแล้ว
เอาไหม แล้วก็ไปเอากันเก้าทิม
เออเนาะ ได้โงปิ้งอยู่แล้วนี่
เอาละ เนี่ย
เก้าดอล เออเนาะไปเอาอันเก่าทิมเนาะ
อืมเช้าดอนพี่น้อง คอนเทนเนอร์นี่เบิดกล้องเลยนะสาวดอนนะเป็นแต่ซื้ออยู่เลย สาวดอนนะโอเค ซื้อไป
Go find the rice.
อย่าอย่าไปไปเอาเข้า ไปโก้ ได้กุ้งอะไรวะ
ได้กุ้ง
ฮะบ่เห็นว่ากุ้ง
บอก
กุ้งเป็น packing เป็นถุงยางกุ้ง
เอาดีเอาดี อันนี้
อุ้ยมันสิเอาอยู่ว่ามีแต่ของหมักนะ
เบบี้ป่ะ
มีของหมักนะออดิมันมีของหมักเจ้าจะบอกไปกินจากแก้ววะ
Oh,
ฮะ
oh, oh, oi.
ฮะ
Right here.
โน่มามีมามีบอกไปลองบ่ นี่
Oh,
บ่ลองบ่นี่
No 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 no
นั่นนะ
oh, one question. What, what,
ฮะ
Members Mark, what does that mean?
What mean
What, Members Mark? What does that mean?
Member Market.
membership? The,
Oh, we have that.
yeah.
Yeah. That means we can buy it.
Yeah.
เอาอย่าเฮ็ดนั่นนะ เฮ็ดนั่น อ่าลูกกับเมียมาเลาะชอบปิ้งแล้วฮะโอ้ยพี่น้องบักกล้วย อ่าตัวบักกล้วยนะ เอาเท่าไหร่นี่ เอาละ ดอนห้าสิบแปดพี่น้อง บักกล้วยงามๆเลย กล้วย ดอนห้าสิบแปด ต่อพาวขีดหนึ่งนะ มีวัตถุอย่างเลยวะ อันนี้ โอ้พาย ไม่ยังอ่ะ ซุปโอ้ยมันมันเป็นซุปยังไงนี่ โอ้ว่าเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำเฝอเออน้ำ
Tomato basil.
น้ำลุกไล่น้ำมันนะไอ้ยังก็น้ำข้าวปุ้นมามีเนาะเจเลย นะซุปพี่น้อง <laughs> คือน้ำข้าวปุ้นเลย อ่าขนมขนม ขนมยังนี่ อ่าแต่ขนมพี่น้องขนมของหวานของหวานมีแต่ของหวานพี่น้อง พอเดียววะจะเรียกวะ วันสาม ฮะ
Okay.
อืมว่าเจอรี่มื้อนี้ซื้อโฟนให้หน่วยใหม่ จังกิ้วเหรอซื้อโฟนให้
Uh, yeah, thank you. Uh, no, I don't want this.
โอเค then we go. อ่าจะ จะขนมพี่น้องของหวาน เต็มไปด้วยของหวานโอเคเค้ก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 น้องเค้กเค้ก อ๋อนี่ก็เค้ก อุ้ย ตัวนี้เป็นแต่แซ่บแท้นี่ สิบหกดอล อ่ะ งามเลยตัวนี้ อะไรนี่สิบแปดดอลสิบเก้าดอลตัวนี้ อ๋อสิบแปดสิบเก้าดอล เค้กพี่น้อง เค้ก นี่เขาจะจะเป็น wholesale ไปเลยพี่น้องขาย wholesale ไปเลย โอ้เห็นไหมเบียร์เบียร์เบียร์โคโรนา นี่ก็เบียร์ อ่าตัว เจลี่ ใจ เจลี่ โอ้ย สิไปเอาหยัง Why you go over there? Wait. นี่ของ
Mom and
เจเจออนี่บ่เอาวะนี่นะฮะ Hold it, hold it. อ่าใช่ตัวไหนเขาเดี๋ยวมามีเว้ย
อันนั้นก็เป็นตัวนั้นก็แซ่บ
ตัวไหนตัวนี้วะตัวไหน
ตัวนั้นก็แซ่บเออบ่เคยกินค่ะแต่ว่าตัวนี้เป๋าใหญ่บ่มีเนี่ยแต่เป๋าน้อย
อ๋อใช่จะซื้อข้าวพี่น้อง
เอาสองเป๋า
โอ้อยู่เทิงพุ่นเนาะมีเป่าใหญ่อยู่เทิงพุ่นเนาะ
ฮะ ใช่
ตัวอยู่เทิงคือเป่าใหญ่ซื้อข้าวพี่น้องซื้อข้าวเอ้ยเห็นปะข้าวหอมมะลิอืมนี่นี่อ่ะ